กราบสวัสดีค่ะ
ครับครับหวัดดีหวัดดีหวัดดี
พ่อบุญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับหวัดดี
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อบุญเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะฝันว่าเข้ามาโซเหลกันเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของพ่อบุญเพิ่นสิให้โชคให้ลาภแนวใดก็ฟังเบิ่งความฝันของเพิ่นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ฝันว่าจังไดค่ะพ่อบุญค่ะ
ฝันคืนหนึ่งนั่นฝันว่าเขามาอยู่ หลังบ้านไปนี่เขาโศกัน คนสองคน เด็กมันสิออกเจ็ดหาเขาว่า
ค่ะ
ข้อยก็บ่ได้ถามเขาดอก เขาพากันเว้า
ค่ะ
ค่ะ
มันก็แล้วไปนะ
ค่ะ
อยู่มาคือเมื่อคืนนี่ฝันว่าเฮียนไก่ออกโรงสี เจ้าของก็ดีใจว่า โรงสีอยู่ใกล้สิได้สีเขานำ
ค่ะ
ก็ถามเขาว่าแม่พิน ออกโรงสีใหม่เออพ่อใหญ่ เพิ่นก็ขนเขา โรงสีนั่นเข้ากระด้างเฮียนเพิ่น เขากำลังเอาลงนะเราก็ขนเข้าไป
เขากำลังเอามาส่ง
เออ บ่คิดว่าสิออกลง จั่งใดยังไปออกไว้ว่าแต่ว่า
อื
ค่ะ
ม ออกลงสีลงสีสีเข้านี่บ่คุณพ่อ
ลงสีสีเขา
ค่ะ บาดนี้ผู้ที่บอกเลขนั่นพ่อรู้จักเพิ่นบ่
จักอยู่
คุยกันเรื่องเลขนั่นแหม
เออเพิ่นรู้จักเพิ่นอยู่จักพญพันธุ์กับพญตาน่ะเพิ่นคุยกัน
อื ม เพิ่นว่าเลขมันสิออกตัวนี้บ่คุณพ่อหรือว่าจั่งใด
เออเพิ่นว่าเลขมันสิออก75
โอ้ค่ะ
ค่ะ
ข้อยก็บ่ได้ถามเพิ่นดอก
ได้
ข้อยเลย
นั่งคุยกันบ่กับเพิ่น
บ่คุยแต่ว่าเห็นเพิ่นยืนคุยกันสองคน
ยืนอยู่หน้าบ้านบ่
อยู่ข้างบ้านเทิง
อยู่ข้างบ้าน
หัวเรือน
อืมอยู่หัวเรือนคุณพ่อ
ข้อยก็ ย่างไปย่างมาน่ะเพิ่นเว้ากัน
ค่ะ หากบ่ได้ถามเพิ่น
เออเพิ่นยืน เว้ากันอยู่
ค่ะ
เพิ่นสิเว้าเรื่องเลขนั่นล่ะ
ค่ะ
เทิงผู้หนึ่งว่ามันสิออก75
ตัวเดียวเลย
เพิ่นว่า เออเพิ่นบอก
โอ้ ถือว่าเป็นตัวเลขชัดเจนเลยเนาะ คุยกัน เว้ากันเรื่องเลข
เพิ่นคุยกัน
ข้อยว่ามันสิออก75
เออผู้หนึ่งว่า
ค่ะ แต่ว่า
บ้านนี้
แต่ว่าผู้ที่คุยกันนั่นยังมีชีวิตเบิดเนาะ
ยังเบิด
ค่ะ
เพิ่นได้ตอบกันบ่ว่าแม่นบ่แม่นบ่เพิ่นบ่ได้เว้าคุยกันบ่
บ่ บ่ได้ว่า
ผู้หนึงเว้าแล้วก็แล้ว
เว้าแล้วก็แล้วเพิ่นก็ฟังกันอยู่
อืม
อ๋อ ก็บ่ได้ถามไทยกันก็บ่แม่นว่าตั้งมาเล่นเนาะ
เออ
ค่ะ
มายืนคุยกันให้ฟังว่า
มายืนคุยกัน
เลข
อืม
เลขสิออก75
อืม
คิดมักบ่
ข้อยบ่
ค่ะ
ค่ะ
ก็มักอยู่ มันจะออกล่างหรือออกบน
บ่แน่ใจอืมกันไว้ทั้งสองเนาะ
ค่ะ
บาดนี้ฝันว่าเรือนคนข้างๆรู้จักหรือญาติพี่น้องบ่คุณพ่อสิซื้อโรงสีนี่
นี่เรือนใกล้ๆกัน้
โอ บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่ล่ะว่าสิซื้อโรงสี
เออ เลขบ้านเพิ่น73
บ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่เนาะที่เพิ่นออกโรงสี
70
อืม
หมู่1 <chuckles>
70หมู่1เนาะ
เออๆ
ค่ะ70 หมู่ 1แต่ว่าให้ตีลงสีนี่ตีสิตีเป็นตัวไหน
ตีเป็นสี่
ตีเป็นสี่
อืม
เพราะว่าเพิ่น
ตัวนำสองนะ
ได้ค้นเขาบ้านเนาะ
ขนเข้ากะลางเรือนแล้ว
แต่ว่า พ่อนี่ก็ดีใจว่าสิได้สีเขาน้ำเพิ่นเนาะ
เออ
ค่ะ
บ่นึกบ่คิดว่าเลาไปออกโรงสีได้ ออกบ่ปากบ่เว้านะเห็
ค่ะ
นเลาขนเข้าจั่งรู้ว่า ออกโรงสีบ่แม่พินเออพ่อใหญ่
แต่ว่าได้ไปเบิ่งน้ำเพิ่นพุ่นบ่
บ่ข้อยก็ยืนอยู่เรือนข้อย
ยืนเอิ้น ยืนถาม
ยืนอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
โอ้ออกโรงสี พอดีนะคิดว่า บ่ได้ไปสีข้าวไกล <chuckles>
ค่ะ
ถือว่าฝันดีเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขก็ชัดเจนซื้อลงสีแต่เก่านี่มันเป็น ฝันดีบ่คุณพ่อตามที่เคยได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้ามาบ่คันว่าได้ซื้อโรงสีโรงหยังจั่งซี้
บ่
บ่เคยมีบ่เคยฝันจั่งซี้บ่
ลง บ่เคยฝัน
อืมค่ะคันเป็นเลขสามตัวนี่พ่อสิเอาตัวใดเข้า
704เว้ย
704อ๋อเอาบ้านเลขที่ใส่กับโรงสีเลยเนาะ
ค่ะ
704หรือว่า407จั่งซี้ก็แล้วแต่มักเนาะคุณพ่อเนาะตัดเอาหมุนเอา
แม่น แล้วแต่มัก
ค่ะ
เอาสามตัวไปเลย
ค่ะ
704สามตัวไปเลยเนาะ
เออ
เด็กที่บอกเป็นตนเป็นโตเพิ่นโซกันกับ 75เนาะเพิ่นว่าออก
ค่ะ
เออเพิ่นก็ว่า
เนาะงวดนี้
ค่ะ
75
ค่ะ
แต่ว่า
เนี่ยมันสิออก75เพิ่นว่า เพิ่นโสกัน
ก็ผีบอกหนคนบอกขึ้นเดะเนาะคุณพ่อแต่เก่าเนาะเพราะว่าผู้เพิ่นบอกนั่นยังบ่ทันตายแม่นบ่
เออเออมันก็บ่แน่เนาะ บ่ยัง
เฮาสิเอาผีบอกหนบอกหนนี่มันคือขึ้นบ่
ลง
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 บอกหนนี่คือลง
ค่ะ
อืม
คนนี่บอกขึ้น75 76จั่งซี้บ่คุณพ่อ
อาจสิเป็นไป
ค่ะ
คันมันถูกของเขา
ก็อย่าลืมซื้อขึ้นนำเนาะกันไว้เนาะ
ค่ะ ค่ะ75 76เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็
มาแต่เรือนแม่รองแล้วบ่
บอก ชัดเจนเนาะ
จะไปหั้น
แต่ว่า กันกันไหวบ่76เนาะ
ค่ะกัน 76เนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีส่ำนั่นล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมเฮาเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
เออ
ขอบคุณค่
หวัดดีหวัด
ขอ
ะ
ดี
บคุณค่ะ
หวัดดี
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาบุญเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ75ค่ะ เป็นตัวเลขที่เพิ่นได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่หัวเฮือนเพิ่นค่ะท่านผู้ชมเว้าว่าเลขสิออก75เนาะค่ะเนาะ70นี่เป็นบ้านเลขที่ค่ะของคนบ้านใกล้เรือนเคียงที่เพิ่นฝันเห็นว่าซื้อโลงสีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ76นี่เป็นโตกันค่ะ76นี่เป็นโตกันเนาะค่ะเนาะ ตีตัวเลขจากความฝันนี่704 407ค่ะ เอาลงสีนี่เพิ่นว่าเอาเป็น4เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอามาใส่กันกับบ้านเลขที่เป็น704หรือว่า407ก็ได้เนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของคุณตาบุญที่นำมาแบ่งปันในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม ส่วนตัวเลข75นี่เป็นตัวเลขที่ เพิ่นได้ยินเสียงผู้ชายคุยกันยืนคุยกันอยู่หัวเฮือนค่ะท่านผู้ชม ว่าเลขจะออก75ค่ะ ให้โชคให้หมานกับคุณตาบุญเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ